Crimson Velocity 2026 เปิดตัวด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตา ใช้เส้นสายแบบสปอร์ตผสมผสานกับความโฉบเฉี่ยวทันสมัย ตัวถังถูกออกแบบให้มีค่าความต้านทานอากาศต่ำเพียง 0.21 ทำให้รถสามารถรีดพลังความเร็วออกมาได้สูงสุด และยังช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม โทนสี Crimson Red หรือแดงเข้มสุดหรูกลายเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังและความร้อนแรง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือบรรยากาศแบบฟูตูริสติกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีจอแสดงผลโค้ง OLED ขนาดใหญ่เชื่อมต่อทุกการควบคุมเข้ากับระบบ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะทำให้ผู้ขับขี่สามารถสั่งงานด้วยเสียง หรือแม้กระทั่งด้วยท่าทางง่ายๆภายในตกแต่งด้วยวัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียม เน้นความหรูหราแต่ก็ยังรักโลก เบาะนั่งถูกออกแบบให้กระชับรองรับสรีระเหมาะทั้งการขับทางไกลและการซิ่งบนถนนเมือง ด้านขุมพลัง Crimson Velocity มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ Dual Motor All Wheel Drive ที่ให้กำลังมหาศาลถึง 850 แรงม้าสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเพียง 2.6 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่รุ่นใหม่ขนาด 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงใช้เทคโนโลยี Solid State ที่ให้ระยะทางวิ่งไกลสุดถึง 850 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และที่สำคัญรองรับระบบชาร์จเร็ว 500 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 10% ไปถึง 80% ได้ภายในเวลาแค่ 14 นาที ในด้านความปลอดภัย Crimson Velocity ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ 360 องศาพร้อมกล้องตรวจจับ AI ที่สามารถคำนวณและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของวัตถุรอบข้างได้แบบเรียลไทม์รวมถึงระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 4 ที่ช่วยให้คุณสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยในบางสถานการณ์ เช่นการขับบนทางด่วนหรือในสภาพการจราจรติดขัดเทคโนโลยีนี้ทำให้การเดินทางทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Crimson Velocity คือระบบ Active Aero ที่สามารถปรับสปอยเลอร์และช่องอากาศอัตโนมัติตามความเร็ว เพื่อเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านอากาศ รถจึงยึดเกาะถนนได้ดีแม้ในความเร็วสูงและยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 โหมดตั้งแต่ Eco Drive เพื่อประหยัดพลังงานไปจนถึง Track Mode สำหรับสนามแข่งที่ปลดปล่อยพลังเต็มพิกัด ในด้านการเชื่อมต่อ Crimson Velocity รองรับการเชื่อมต่อ 6G ที่เสถียรและรวดเร็วทำให้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ได้ทันทีและยังมีระบบ Cloud Sync ที่เชื่อมต่อข้อมูลรถเข้ากับสมาร์ทโฟน ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะรถแบตเตอรี่และแม้กระทั่งสั่งสตาร์ทหรือปรับอุณหภูมิห้องโดยสารได้จากระยะไกล เรื่องเสียงและความบันเทิงก็ไม่แพ้ใคร Crimson Velocity จับมือกับแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลก ติดตั้งลำโพง 18 ตัวรอบทิศทางสร้างประสบการณ์เสียงเสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancelling ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง ในด้านราคาแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ราว 6.5 ล้านบาทในตลาดโลก และถ้าเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยราคาอาจแตะที่ประมาณ 7-7.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ Crimson Velocity 2026 ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตไฟฟ้าแต่คือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความหรูหราและนวัตกรรมล้ำสมัยที่กำลังจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ทั้งแรง เท่